สวัสดีครับ ปลาชุดใหม่นะครับปลดกักโรคแล้วเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้สนใจตัวไหนก็สอบถามกันได้นะครับ ส่วนพี่ๆที่อยากจะ เลือกกันแบบ รายตัวนะครับ รอได้เลยนะครับ คืนวันศุกร์นี้นะครับ เราจะนำชุดนี้ ขึ้นไลฟ์สดหน้าเพจนะครับ สนใจตัวไหนดูๆกันไว้ก่อนได้หรือว่า จะ inbox มาสอบถามราคากันก่อนก็ได้นะครับ บอกได้เลยว่า มีทั้งเกรด A แล้วก็เกรดพรีเมียมนะครับ ชุดนี้ นี่ สวยๆ เด็ดๆ ทุกตัวครับ ตันโจชุดนี้ก็มีตันโจกินลินนะครับ ตันโจตัวนั้น โอ้โห ตันโจมีหลายตัวเลยนะครับ สนใจตัวไหน จะแคปจอไว้มาสอบถามราคากันก่อนก็ได้นะครับ หรือว่า จะรอคืนวันศุกร์ก็ได้นะครับ บอกเลยว่า คืนวันศุกร์นี้จะหนักจะเต็มนะครับ มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ มีครบแน่นอน นะครับ หลังจากที่ห่างหายการไลฟ์กันไป สักประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ เจอกันครับ เจอกันคืนวันศุกร์นี้นะครับ